เราจะหาสมบัติกันในสตูครับผม เริ่มนะครับ
รถของข้า
บี้เดอะสกา สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบี้เดอะสกาครับและตอนนี้ครับผมอยู่ที่สตูดิโอและเกมในวันนี้ที่ผมจะเล่นกับทีมงานครับผมจะเล่นกับคนดูด้วยนะครับเราจะหาสมบัติกันในสตูครับผมเนี่ยฮะ
ส่วนปะเนี่ยส่วนกันอยู่ปะเนี่ย ส่วนกันไม่อยากได้ปะเนี่ย
ได้เงินด้วย
ชอบ
เอางี้ดีกว่าของรางวัลใหญ่มันใหญ่กว่าเงินเว้ยพี่บอกเลยมาตามมานี่ตามมาดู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  ตามมาดู
มากกว่าเงินทองเหรอวะ
ดี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตามมาดู
โอ้โห เห็นล้อแล้ว เห็นล้อแล้ว
พร้อมไหมนี่นี่นี่ นี่นี่นี่
สกูปี้เนี่ย เอาเรื่อง
นี่แจกจริงคนละคัน
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนคัน5คนเท่านั้นนี่ XSR 15 MT 15 R15 WR 155 R15 นะครับเราจะแจกสำหรับคนที่หาสมบัติเจอครับหน้าตาสมบัติจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วข้างหลังจะมีกุญแจซ่อนอยู่กุญแจเนี่ยก็จะสามารถเอามาเปิดรถได้กุญแจก็จะคู่กับรถแต่ละคันได้กุญแจไหนคือได้รถคันนั้นไปแล้ว QR code เนี่ยคนดูนะฮะเดี๋ยวรอสแกนนะครับรอสแกนตอนที่แต่ละคนหาเจอนะฮะก็จะเอามาให้คนดูสแกนนะครับเพื่อรับ fan token ไปนะครับผมพร้อมไหม
พร้อมครับ
เดี๋ยวพี่จะทำการซ่อนนะครับสมบัติ10 นาทีพี่จะให้เวลาในการหาทั้งหมด30 นาทีนะครับผมแต่ละคนต้องถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเพื่อเป็นหลักฐานนะครับออกไปนอกสตูก่อนนะครับ10 นาทีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเด็กอ้วน
ช่วงเวลาแห่งการหามันเปิดบ้านกันไว้
เปิดบ้านไว้ดีกว่าโอเคเอาอันนี้เดี๋ยวติด
กีตาร์ก่อนเลยพี่
กีตาร์ก่อน กีตาร์นะเอาไหนอันนี้นะ
ใช่ใช่อันนั้นแหละ
ว่ามันคงไม่คิดหรอก
เกมมาเล่นเกมมาเล่นบ่อย
ทูน่าไหม
ทูน่า ได้อยู่ เนียนเนียนเลย โอเคสองอันแล้ว
พนักงานดีเด่น ข้างนอกแล้ว โล่แล้วกัน
โล่แสนโล่แสนเก่าแล้ว
พอโล่เดี๋ยวคนจะไปหาโล่10แน่นอนเราต้องเอาโล่แสน
ใช่ โล่แสน
เดี๋ยวคนอาจจะแบบมาเปิดดูด้านหลัง
ไม่
วางทำ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเรียกทีมงานเข้ามานะแล้วเราให้หากันเราจะให้เวลา30 นาทีทุกคนเขาจะหาเจอกันหรือเปล่าครับ พี่จะทำการจับเวลาทั้งหมด30 นาทีนะครับให้หาให้เจอนะครับถ้าได้มอเตอร์ไซค์กุญแจอันไหนให้ได้คันนั้นครับไม่มีการเปลี่ยนนะครับและถ้าสมมุติเจอการ์ดแล้วเจอสมบัติแล้วนะครับอย่าลืมเอาให้คนดูสแกนด้วยนะคนดูจะได้ fan token ไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
เอาไปเลย
เริ่มนะครับไป รถของข้า วิ่งยังไงครับ
เฮ้ยแยกกันหมดเลยว่ะกระจายกระจายเฮ้ยไปในสตูซะส่วนใหญ่
ในสตูมีซ่อนไหม เฮ้
ห้องโลก
ครับคาดไม่ถึงครับผมบอกเลย นะครับ
<laughs>
เฮ้ย คนผ่านรถหลายรอบแล้วนะก็ ผ่านหลายรอบแล้ว
ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียง
ถ้าอยู่ตรงต้องจะโกรธมาก โกรธทำไมนะโกรธกันดิ
เฮ้ย ผมว่ามีความเป็นไปได้ กับสิ่งนี้
ต้องเปิดตู้เย็นดู
ข้างในมีแน่แต่ไม่รู้ว่าตรงไหน
ใกล้เคียง เข้าห้องน้ำ คุณบี้เดอะสกาคุณทำ
ผมบอกแล้ว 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 เฮ้ยเอาจริงๆว่าเมื่อกี้มันมี
เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย ตรงไหนครับ เจอตรงไหนครับ
คุณเจอตรงไหนครับ
ที่ติดอยู่ข้างหลังพี่กรณ์เลย ติดอยู่ข้างหลังพี่กรณ์เลยครับ
พี่กรณ์โอ้ยไอเรากะไว้เอาไว้ใบนี่หาเจอก่อนครับ
เจอก่อนแล้วครับผม
โอเคน้องบอลนะครับน้องฝึกงานเรานะครับโอเค
เขาฝึกงานไหมนะ
มีไอเดีย
ที่จริงอ่ะมีคนจับได้แล้ว
มีคนจับได้แล้ว มีคนจับเลยแหละ
นายเชื่ออย่างนั้นเหรอนายมาร์ค
เฮ้ย
คุณนี่นะ
ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวไอ้มาร์คมันมาค้นแน่นอนก็เลยแบบ
เมื่อกี้มันกินน้ำข้างนอกไงมันเห็นว่าเราแบบ
วันนี้แอบดู
คนจับอะไรวะ
เฮ้ย
นี่ เอามาให้คนสแกน
มี5อันเจอ2อันแล้วนะเหลืออีก3นะครับ
ตรงรถเปล่า
ที่ที่อันตรายที่สุดใช่
เฮ้ย
มาจองเลยละกันเอาคันไหน ที่ที่ปลอดภัยที่สุด หนูเจอแล้วหนูเจอแล้ว อยู่ใต้รถพี่ นี่ค่ะ
น้องฝึกงานรอบนี้ได้กันไป2 คนแล้ว
เขาฟอร์มน้องเจนนี่นะครับน้องเจนนี่น้องฝึกงานนะครับได้ไป
ใครมาดูแล้วบ้างเนี่ยตรงรถอ่ะ
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดค่ะทุกคน
เฮ้ย
ไอ้ท็อปเจออะไร
ต้องมีแถวนี้เหรอพี่ไม่มาทำอะไรแถวนี้
ไม่รู้ไงผมว่ามันต้อง พี่ก๊อฟจำได้ป่าวที่เราเล่นซ่อนแอบอ่ะพี่เนียอยู่ตรงเนี้ย
พี่ช่วยผมหาด้วยนะ
เอ้ยเดี๋ยวใบให้กว้างๆแล้วกัน ในนี้มี1อันข้างนอกอีก1อัน มี1กับ1นะครับ
มันพี่ ไอ้ท็อปไอ้สัส ไอ้นี่ชอบร้อนเงิน
บ้านอื่นแน่เลย
ลืมบอก นะฮะเสื้อผมนะครับเสื้องอบี้เดอะสกานะฮะ
เป็นแบบเสื้อทัวร์
เสื้อทัวร์นะครับคนที่ดูวิดีโอนี้นะครับผมทำแค่100ตัวนะหมดแล้วหมดเลยนะครับตัวนี้100ตัวเท่านั้นไม่ทำเพิ่มนะครับ
เป็น limited edition
มี limited จริงๆนะครับทีมงานยังต้องแย่งกันนะทุกคน
ใช่ทีมงาน
ต้องแย่งกันนะครับถ้าจะซื้อนะครับ www.theskashop.com นะครับหรือลิงก์ข้างล่างนี้นะครับจองได้เลยสั่งซื้อได้เลยนะครับในลิงก์ใต้ YouTube นี้นะครับ100ตัวอันนี้ไซส์ L อันใหญ่มาก ไม่มี
เป็น oversize นะพี่
oversize นะ oversize
คอนี่จะเป็นแบบคอหนานะครับ
เนี่ยทุกคน
มันจะไม่ย้วย อันนี้มาค้น
ตัวไม่มี
เผื่อว่าอยู่ข้างนอกก็อยู่ในตัวหรือเปล่า
คิดว่าอยู่ในตัวคิดว่าอยู่ในตัว
มุกไมเมเนส
<laughs> นี่ครับข้างหลังครับเป็นยอดวิวนะครับ เป็นยอดวิวนี่มี100 ล้านก็คือรูปไม่หล่อ
เฮ้ยคุณกรณ์
พี่ม่วงทำอะไรอ่ะ
โอ้ยไอ้คนได้นี่มันก็สบายใจจังเลยเนาะ
คำใบ้แรกของการ์ดอันหนึ่งคือ2ครับ
2
อีกหนึ่งคำใบ้ครับของอีกการ์ดใบหนึ่งคือแสนครับ
200,000 ไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะ ไปแล้วว่ะ
เนี่ยโล่แสงไม่มี
หรือว่า
อยู่ข้างใน
คนนี้รู้จักโลกแสงเก่าอ่ะ เด็กอ้วนรู้จักโลก แล้วเจอแล้ว เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ถู บอกเป็นหม้อโคตรสวยเลย
แหม
อะไรไอ้ม้าไอ้เวกูก็วิ่งมาเนี่ยกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ใบสุดท้ายอยู่ในห้องนี้
2
คำใบ้คือ2
พี่กรณ์พี่กรณ์รู้
พี่กรณ์รู้
พี่กรณ์ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมคุณถึงเลือกอันนี้ครับทำไมถึงว่า2
ใครจับคนแรกคนนั้นได้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้แมนเปิดไปแล้ว
แมนไม่สนใจเลยเพราะว่าเปิดไปแล้ว
ตื่นเต้นก็ทำไม
สแกนหนึ่ง
ได้ผู้โชคดีทั้งหมดนะครับที่หาสมบัติเราเจอทั้งหมด5คนนะคนดูทางบ้านก็น่าจะสแกนไปแล้วนะครับผมโอเคเรามาดูกันว่าแต่ละคนได้คันไหนกันบ้างเอาผู้ชนะ ไปดูมอไซค์ของตัวเองไปเอากุญแจไปลุ้นนะครับว่าเป็นคันไหน
ผมว่ากลัวจะเป็น
อ้าวไม่ได้
ผมว่า C4 แน่เลยอ่ะ
C4 คันไหน
ไอแมนคันนี้แมนคันนี้โอ้ย
กูว่าไม่น่ารอด
แบบนี้
อ้าว
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ของผมเปล่า
MT ของผมเปล่า
ไม่ใช่พี่โอ้อันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยผม
R15 ว่ะ
R15
เฮ้ย R15 โอเค
โอ้หนูขึ้นหน่อย
R15 ออกแล้ว2 คันเฮ้ย
อุ้ยตกใจหมดเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมีน้ำมันให้ด้วยใต้เบาะเปิดใต้เบาะมีค่าน้ำมันให้ด้วย
เฮ้ยเปิดใต้เบาะเปิดยังไงวะ
ไอ้มาร์คไอ้เหี้ยเกี่ยวอะไรเขาเนี่ย
มาร์คอะไร
เกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย
เอาไปเติมน้ำมันเอาไปเติมน้ำมัน
ใครโอ้ยแม่คันสวย
สรุปนะครับแมนได้ XSR นะครับ
เกม
MT 15นะครับน้องบอลได้ R15 สีน้ำเงินนะครับ
โอ้
โหเรานี่
นี่ซิ่งจังวะ
ซิ่งนะ WR 155นะครับเด็กอ้วนได้ R15
สีดำ
โคตรเจ๋งอ่ะพี่สีทองนะครับโอเคขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมงานนะครับทีมงานที่อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเล่นเกมใหม่ วันหลังนะครับวันหลังสำหรับคนดูที่ดูทางบ้านนะครับผมสมบัติของเรานะครับก็ขุดได้นี่เลยครับสแกนนะครับแล้วก็กรอกแค่เบอร์โทรศัพท์ก็สามารถได้รับเลยนะครับเหรียญ fan token นะครับสะสมเดี๋ยวเอาไว้แลกของสิทธิพิเศษต่างๆได้นะครับและมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่ สแกนเลยครับผมถ้าอยากให้ผมครับมาทำล่าขุมทรัพย์แจกทีมงานอย่างนี้อีกก็บอกใต้คลิปนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ด้วยถ้าชอบครับผมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมเสื้อมีขายแล้วลิงก์ด้านล่างนะครับเสื้องอนะครับบี้เดอะสกาลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคนชาวบลิสครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ